พักผ่อนอยู่ในห้องกำลังเพลินๆได้ยินเสียง ด้านนอกห้องเสียงตึงตังตึงตังเสียงเหมือนลมพัด ก็เลยเปิดหน้าต่างออกมาดูโอ้โห บรรยากาศเหมือนในหนังเลยครับตอนนี้เหมือนจะมีมนุษย์ต่างดาว มาบุกพิษณุโลกนะครับไปดูกันด้านนอก อันนี้แค่ลมนะครับยังไม่มีฝนนะครับ น่ากลัวมากครับ